กินไหมน้องอีก
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามากินข้าวค่ะ กับลูกๆสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะก่อน
แก สวัสดีค่ะนุ๊กมองกล้องนุ๊ก
สวัสดีค่ะยังค่ะ
สวัสดี
สาวๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
เดี๋ยวน้องมา
เอาเดินน้องเจอยังลูก กินข้าวค่ะมากินข้าวมีอะไรบ้าง
เดินข้าเฉยเลย
มียำกุ้ง
นี่โดน
มีปลา
นี่โดนหมูมะนาว
หมูมะนาว มีปลานึ่ง มีปลาหนึ่งพร้อมค่ะ หลายอย่างค่ะมากินกับลูกกับสามีค่ะ
มันไม่ได้เข้าอีรีพอร์ตเลยมันมีคนมา ฟ้าเอาไหม
นี่อาหารมื้อนี้เฮาค่ะ
นั่งก่อน
อันนี้เขาเรียกผัดอะไรนะปะเม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วง
ผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็ลาบเนื้อ
ปลาผัดซอสเม็ดมะม่วง
ปลาเม็ดมะม่วง
ยำเห็ดด้วย
ปลาผัดซอส
หมึกอะไรนะเจ๊อะไรนะ หมู
มะม่วง
หมูมะนาว
มะนาว ปลานึ่งค่ะ
อ้าว
มากินกับลูกๆ
เริ่มก่อน
มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เด้อมาค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ไหม
กินข้าวกับน้องแคร์ค่ะตั้งไว้ลูก
ตามมากินข้าวเลย ชอบกินแบบเนี้ย อาปูเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ไปชวนน้องทำแบบนั้น มันอยากกินแบบนี้
เอายกมายกก่อน แป๊บนึง
มีไปนั่งกับยายนู่น
วันขอด้วย
หมูมะนาวค่ะ หมูมะนาว
ขอเม็ดมะม่วง
เรียกไอบีได้ไหม หมูมะนาวค่ะ ก็ยำกุ้งด้วยค่ะ
เอานี่มาหน่อยทิชชู่ นี่เม็ดมะม่วง Thank you แต่นี่
ยำกุ้งค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
กุ้งก็ตัวใหญ่
ฉันก็จะบอกเอาเม็ดขอเม็ดมะม่วง
ๆมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เก็บตักให้หน่อย
จ้า
ตา เหมือนแคลรี่เล่นด้วยแล้ว
ไปนั่งอยู่นู่นกับตาเลย
ลงมานั่งมาโอเคไหม
กินเลยค่ะ กินเลย
โอเค
กินเลยค่ะ กินเลย
เข็มละกินไม่ได้นะคะไม่มาอะไรเลย
กล้องนะคะ
อือแล้ว
กินกับ
อร่อย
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 มันใส่อันนั้นไปตอนแรกนะ เกลือนะ เอา
ไตถามหา
แคลรี่อร่อยคือ
ถ้าไม่เผ็ดก็จิ้มอีก จิ้มน้ำจิ้มใส่
พี่แคร์ค่ะลูก
แพ
เอาลูกใหม่เอาลูกใหม่
้
ทำดีๆลูกทำดีๆ
เอาเลย เอื้อมเอาค่ะเด็กๆเอื้อมเอา
กินนะ ตมมามัน
หืม
ป๊าป๊า ถ้ากินแบบนี้เปล่า
หืม เอาเลยคะ พี่เบียร์ยังปลาหนึ่งค่ะปลาหนึ่งตัวบักใหญ่ค่ะ
ปลาหนุ่มปลาหนุ่ม
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งค่ะปลาหนึ่ง
พี่บีไม่มาทีเหรอ
นั่นมา
ปลาหนึ่ง
กินขนมจีนอยู่
ตัวเบลเลอร์
อ๋อกินน้ำจิ้ม
ตัวเบลเลอร์ค่ะ
หนูกินน้ำเงี้ยวเดี๋ยวทำน้ำจิ้มน้ำเงี้ยว
อร่อยคิดว่าหายแต่ต่างไปแล้ว
คิด
ป้าป้าจับไป
ว่ากินแบบนี้ดูเหมือนข้าวเลย
ปลาผักไหมนั่นผักกินไหม
ยืดนะยืดนะ
จับ
อืม
เสร็จแล้วยายเล่นซ่อนแอบไหม
พี่แค่นั่งดีค่ะ
อีปง
ร้อนแต่กว่าอีสาน
ก็ ซ่อนเนี่ยมันมีลมสิ ไม่ต้องไปซ่อนไอ้หน้าต่างอยู่
ยำค่ะยำยำกุ้งยำกุ้งกับหมึกค่ะ
รอด ซ่อนใน กำแพงก็ได้
ยำตะไคร้ เจ๊นั่งเลยลูกนั่งดีๆนั่งดีสวัสดีครับพี่โอ้ยรักโอ้ยจะมารักอะไรตอนนี้ค่ะกินข้าวอยู่นั่งลงไม่ติดแก้มไม้เห็นไหม
ซ่อนใต้โซฟาก็ได้
นั่งลงค่ะนั่งก่อน นั่งสวยๆ
ปิ ดา แน่
อ้ายจ้ามาซอยสิเน่